สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมจุลินทรีย์ต่างๆที่หมักไว้นะคะ อันนี้ก็ อะไร อันนี้หมักมะกรูดนะคะ มะกรูด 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 อันนี้ หมัก อันนี้เพิ่งหมักนะคะ หมักกุ้งค่ะ อันนี้กุ้งนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็หมักเหมือนกันค่ะ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ชอบทำนะคะ ชอบทำชอบใช้นะคะ เน้นเกษตรอินทรีย์อ่าให้มาดูจุลินทรีย์เจ้าปวกนะคะ อันนี้ก็หมักไว้นานแล้วค่ะ ตัวนี้ด้วยค่ะ ถังนี้ด้วยแล้วก็ ถังนี้ด้วยค่ะ เป็นคนชอบทำชอบหมักนะคะ แล้วก็ชอบใช้ค่ะ เน้นปลูกผักอินทรีย์นะคะ ใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก แล้วก็ปุ๋ยจุลินทรีย์ น้ำหมักต่างๆนะคะ ชีวภาพ การรดต้นไม้นะคะ หมักนะคะ หมักปีกล้วยนะคะ จุลินทรีย์ปีกล้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ข้างล่างนี้จะเป็นหมักพวกเศษอาหารต่างๆนะคะ หมักไว้เยอะค่ะ เศษอาหารต่างๆเราไม่ต้องทิ้งนะคะ มาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ รดต้นไม้รับรองว่างามค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เยอะ อันนี้ก็ทำ อี เอ็ม นะคะ ทำน้ำหมักจากน้ำซาวข้าวนะคะ จุลินทรีย์ซาวข้าวนะคะ อันนี้ก็ อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม บวกซาวข้าวนะคะ ค่ะสำหรับนี้ก็ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพิ่งเพิ่งทำเมื่อวานนะคะทำ ขวดใหญ่ไว้นะคะ อันนี้อันนี้จุลินทรีย์จะปวกนะคะ เดี๋ยวจะผสมน้ำรดต้นไม้นะคะ อ่าร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ หรือว่าไปรดตรงดินรดให้เป็นเชื้อเห็ดปลวกก็ได้ค่ะ พามาดูต้นไม้ที่ใช้ปุ๋ย น้ำหมักกับปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพนะคะ ค่ะ ค่ะ จะให้ดูต้นฟักทองนะคะ เห็นไหมคะ กำลังออกลูกก็สวยค่ะใบสวยเลยค่ะ แล้วก็มาฟากนี้ อันนี้กระเจี๊ยบแดงนะคะ กอหนึ่งนะคะ แต่กอสวยมากค่ะ อันนี้พริก อันนี้มะละกอนะคะ ค่ะ ให้ดูมะละกอ ให้ดู ตัวนี้นะคะ กระเจี๊ยบนะคะ จะให้ดูกระเจี๊ยบกับ ดอกดาวเรืองปลูกไว้ด้วยกันเลยค่ะ แมลงมันจะได้ สับสน ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ อะไรปลูกรวมกันได้ก็ปลูกเลยค่ะ นะคะ อันนี้กระเจี๊ยบเขียว อันนี้ฟักทองค่ะ ฟักทองก็ได้หลายลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบ อันนี้พริกค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่กำลังลงใหม่ก็คือ ถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงกำลังลงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำค้างให้มันค่ะ อันนี้ก็ฟักนะคะ ฟัก ก็เดี๋ยวก็ได้เก็บละตรงนี้ด้วยค่ะ ให้มาดูพริกนะคะ ค่ะ พริก งามค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ พริกทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ก็บำรุงด้วยปุ๋ยที่ทำเองทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าเน้นปลูกอินทรีย์เด้อ ฝั่งนี้ก็พริก พริกเราก็เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วค่ะ จะสุกแล้วค่ะ ค่ะ พริกตรงนี้ด้วยนะคะ ดูพริกตรงนี้เลยนะคะ พริกปลูกกับหม่อน อันนี้ก็พริก อันนี้ก็ก็ถั่วค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ให้ดูมะละกอนะคะ มะละกอเตี้ยค่ะ ส่วนมะละกอ สูงก็ดกนะคะ ค่ะออกลูกดกเห็นไหมคลุมต้นด้วยปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่น้ำหมักค่ะ ต้นนี้มะนาวต้นนี้เพิ่งเอามาลงได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เอาจากกระถางมาลงลงดินค่ะ ลงดินจะดีกว่าปลูกในกระถางค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ออกออกหมากแล้วเพิ่ง บำรุงค่ะ ปุ๋ยปุ๋ยคอกแล้วก็ฟางแล้วก็ ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพค่ะ ดูมะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยก็ดกนะคะ ค่ะ ลูกดกเหมือนกันนะคะ ค่ะมะนาวต้นนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ก็มีลูกมะนาวนี้มีลูกให้ได้รับประทานตลอดค่ะ ให้กินตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็นับว่าดกอยู่เห็นไหมคะ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกแล้วก็ น้ำหมัก นะคะ เดือนละครั้งสองครั้งค่ะ แล้วแต่ว่าดูสภาพของต้นไม้ด้วยค่ะ